สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เบียร์อยู่ที่ร้านกิวกิวเต้นะคะ มา เอ่อ มากินหมูเกาหลี แม่อยากจะกินหมูอะไรก็ได้ หมูแบบหมูกระทะอะไรเงี้ยตอนแรก แล้วเบียร์แบบ เออไม่เอาดีกว่าเอากิวกิวเต้ไปเป็นหมูเกาหลีดีกว่า น่าจะอร่อยกว่า ตอนนี้ก็ กำลังมาดูของหวาน นี่แม่หนู แม่ทักทายหน่อย <laughs> มีบ๊ายบาย เดี๋ยวถ้า เออน่าโสมมากเลยอะ น่าโสมมาก วันนี้มันเกิดนะคะ ก็อยากจะแบบว่า กินอะไรดีๆ ไปเที่ยว อยากทำนู่นทำนี่ก็ทำ เดี๋ยววันนี้กินเสร็จก็เดี๋ยวจะ เออ เดี๋ยวจะไปทำบุญต่อที่วัดหัวลำโพงนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าอาหารมาหมูมาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวก็จะถ่ายวิดีโออัพมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวขอเบียร์ เอาผลไม้ไปกินก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย